อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
รื่องอ่ะ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนี่นะครับ kaling วันนี้เรามาเปิด ID เสี่ยวังนะครับ เขาอยากได้ Rijkaard ตัวเดียวปะเสี่ยอยากได้ตัวอะไรบ้าง Rijkaard กับโลท่า2ตัวปะหรือว่าแค่ตัวเดียว เราจะมาเปิดตามล่ากันนะก็ขอบคุณเสี่ยวังมากที่ส่ง ID มาให้เปิดนะใครที่อยากจะไปดูย้อนคลิปดูเก่าๆที่ผมเปิดแพ็คก็สามารถไปดูในช่องได้ มาวันนี้เรามาเปิดตามล่า Rijkaard กันนะครับ วันนี้ก็ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามฝากขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะมาขอลั่นเลยแล้วกัน แบบไปพูดพร่ำทำเพลง หนูสุ่มได้บาติตูต้าดีครับเล่นกองหน้าได้ชิวๆอุ้ย เสียทรงไม่ดีเลยว่ะเสียมันลงไม่ดีว่ะ ลีเอา AC มาแล้วเสียถือว่าเปิดได้สวยเปิดด้วย AC มาถือว่าสวย รอบต่อไปน่าจะ Rijkaard แล้วเนี่ยเห็นป่ะลีเอามันอยู่เนี่ยแหละขั้นนี้แหละ ต่อไป AC Rijkaard แน่นอนและตัวเมื่อกี้ดีมาโก้อันดับ2อินเตอร์เสียงสีดำ Rijkaard โลท่ามา2แน่นอนเสียไม่ต้องพูดถึง เสียครับเสียได้ Rijkaard แล้วครับรอบนี้แหละ เฮ้ยโอ้โหเขียวเขียว เขียวเขียว อาจจะมีเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเฮ้ยแต่เสื้อแบบนี้มีโอกาสเปลี่ยนสีโอ้โหเสื้อ AC โอ้โหมาผิดตำแหน่งนิดเดียว มาต่อเมื่อกี้เน็ตมันตัดไปสงสัย Rijkaard มันจะมา พลาสีและแสงตึงมันพามา เราลั่นเลยละกัน แบบไม่ต้องคิด ผมว่า Rijkaard มันมาแล้วตอนนี้เสีย เพราะว่ามันโดน อัญเชิญมาไงโอ้โหไม่เปลี่ยนสีว่าถ้าเป็นแสงสีทองทองนี่เรียบร้อย แต่ว่ามันมาไง คือมันมาแล้วไง Rijkaard ไหม กูถาม อัดคลิปแล้วครับอัดคลิปแล้วครับ ทำไมไอดีคนอื่นมันเป็นอย่างนี้วะ กูถาม ไอดีคนอื่นมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไม ID คนอื่นมันเป็นแบบนี้ ทำไมที ID กูมันไม่มา วายของเขาดวงดีของตัวเองเหมาไว้เอ้ย ต่อไม่เสียหรือว่าพอแล้ว พอก็ได้นะดูทีมก่อนแป๊บนึง ขอดูทีมก่อน โอ้โห พี่ว่ายังไงเดี๋ยวดูก่อน มีเน็ตเวทอยู่แล้วอ่ะมีพาตินี่อยู่แล้วอ่ะ ไอโลท่ามันประมาณเนี้ย มันคล้ายๆตัวเนี้ยมันคล้ายๆแฟรงกี้เดยองอ่ะแต่จะเก่งกว่าเดยองอ่ะถ้าเสี่ยชอบใช้เดยองเสี่ยก็เปิดอัปเกรดมาจากเดยองเป็น Rijkaard แค่นั้นเลย นะครับสู้เน็ตเวทไม่ได้ก็แล้วแต่ความชอบ ไม่จัดก็ได้ข้ามก็ได้ พี่ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเลย โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเหลือกี่ทีวะ มันเหลือ2ทีอ่ะเป็น50ตัวสนใจปะ2ทีพอให้มันเป็น50ตัวออก1 Rijkaard ก็คุ้มแล้วนะเผลอๆได้โลท่าหรือว่าตัวไหนแถมมาสักตัวหนึ่ง เพราะว่าแพ็คนี้เสียก็ไม่เหมานี่2แพ็คอะไม่เหมาเลยอะแพ็คนี้ผมก็เปิด2ทีพอไหม ผมได้หมดโอเคงั้น2ทีพอ เพราะว่าเผื่อได้โลท่าติดมาด้วย ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้วใจคอกูไม่ดีแล้ว อันนี้ ID ใคร ID เสี่ยวังไม่เหมาอีกแล้วว่าโอมพี่ดวงดีเกินพี่เปิด2แพ็คเนี้ยดวงดีเกิน ID คนอื่นออกงี้แหละแต่ ID กูแม่ง เหมาตลอด มา ขอลั่นถ้าออกอีกนึงกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โห เว้ยอินเตอร์มาเริ่มมาถูกสาย อินเตอร์เริ่มมาถูกสายตัวท้ายตัวเดียวจบ จบไป ทีสุดท้ายพอ ไม่ออกก็พอเพราะว่าได้ Rijkaard แล้ว โอ้ยเฮียไม่มาจริง แม่งไม่มาก็ไม่มาจริง พอแค่นี้แหละทุกคน คลิปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยนะครับประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เดี๋ยวจะกลับมารันวงการในการออกทำคลิปเหมือนเดิมแล้วพอดีว่าไปเที่ยวมาหลายวันไม่ได้ลงคลิปนะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่นะจ๊ะ